ก็เหตุผลนะคะที่วันนี้นะกู๊ดมานั่งถ่ายบนเตียงเนาะเพราะว่าในวันนั้นอะวันที่ตัดสินใจกลับไทยอะเนี่ยกู๊ดก็นั่งอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยแต่กาทุกคนมันยังไม่จบแค่นี้แน่ๆนะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง veryGOOD ค่ะ วันนี้นะคะก็เป็น อี พี ที่สิบนะคะทุกคนกู๊ดก็จะเอ่อมาเล่านะคะประสบการณ์การใช้ชีวิตที่ Chicago นะคะ แล้วก็การตัดสินใจนะคะที่จะกลับประเทศไทยนะคะตรง Amtrak อะเราลงเหมือนชั้นใต้ดินใช่ไหมแล้วเราก็ต้องลากลากแบบกระเป๋าอะขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วพอขึ้นไปเสร็จอะฝนก็ตกหนักมากทุกคน แล้วเราก็พยายามเรียก Uber ก็คือหนึ่ง Uber แพงมากสองนะคะ ก็คือมันเรียกยากมากเนื่องจากฝนตกเนาะเขาก็ไม่ค่อยขับกันอะไรอย่างนี้นะคะ ทุกคนโอเค แล้วทุกอย่างก็ผ่านมาได้ดีนะคะ เออแล้วก็มาถึงที่พักนะคะ ทุกคนกูต้องอธิบายก่อนว่าเออที่ Chicago อะค่ะ เอ่อเพื่อนของกูนะคะจะเป็นคนดูแลให้ทั้งหมดเลยนะคะ ต้องขอบคุณมากเลยนะคะ <laughs> ก็คือแบบเป็นคนที่หาที่พักที่เรียนทุกอย่างให้เรานะคะ ก็คือให้กูนะคะมาแค่ตัวนะคะ กับเสื้อผ้าแค่นี้ก็มาอยู่ได้เลยนะคะ ทุกคนก็คือที่พักเนี่ยจะเป็นบ้านของคนไทยนะคะเอ่อกูมันก็จะมีสองชั้นเนาะทุกคนก็คือที่พักอะที่ แอล เอ กูไม่เคยเปิดให้ดูเลยใช่ไหมแต่ว่าที่ Chicago นะคะ เดี๋ยวกูจะมาเปิดที่นอนนะคะ ให้ทุกคนดูว่าเป็นยังไงเนาะที่นอนนะคะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ห้องก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะก็คือบ้านนะคะเขาจะเป็นบ้านเหมือนเหมือนบ้านชั้นเดียวเนาะถ้ามองจากข้างนอกอะนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็จะมีชั้นใต้ดินด้วย ก็คือกูนะคะจะอยู่ห้องเป็นห้องชั้นใต้ดินเนาะทุกคนเอ่อแล้วก็ที่พักเนี่ยราคาคือแบบ ต่างมากที่ แอล เอ นะคะก็คือ เก้าร้อยเก้าสิบ แต่ว่าที่นี่เนี่ยราคา ร้อยกว่าเหรียญอ่าประมาณนั้นแล้วก็หารสองไปอีกก็คือถูกมากทุกคนประมาณคนละหกสิบกว่าเหรียญอะไรอย่างเงี้ยส่วนเรื่องที่กินนะคะทุกคนเอ่อก็จริงๆแถวๆนั้นนะคะแถวๆที่กูดอยู่ตอนที่อยู่ Chicago เนาะเขาก็จะมีเป็น market นะคะก็คือที่บอก market เพราะมันไม่ได้เหมือนตลาดบ้านเราอะทุกคนมันมันเป็นแบบเหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะค่ะแต่ว่ามันมีขนาดใหญ่ขนาดคันเอ่อลักษณะคือเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตแบบบ้านเรา เนาะแต่ว่าขนาดใหญ่เหมือนตลาดบ้านเราอะประมาณนั้นก็คือตรงนั้นนะคะทุกคนก็จะมี ที่เราก็เดินไปเรื่อยๆเนาะตอนที่เราไปอยู่อะค่ะที่นั่นก็อากาศค่อนข้างดีเพราะว่าเอ่อที่ที่ Chicago อะค่ะเขาจะมีหน้าหนาวด้วยแล้วก็มีหิมะตกเนาะเขาก็จะมีช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนู่นนั่นนี่นะคะก็คือสวยมากๆเลยทุกคนแล้วก็เราก็เดินแถวบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบว่า เราก็ไปเจอ market ที่เราเข้าไปเพราะว่าเราเจอเหมือนคนเอเชียเยอะคนอินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างที่จะเยอะเราก็เลยเดินเข้าไปก็แบบเออเป็น market ที่แบบเป็นเอเชียจริงๆมีผักไทยมีกะทิชาวเกาะมีอะไรอย่างเงี้ยขายเออตรงนั้นก็เลยเป็นแบบโอเคเป็น market ที่เรา ไปซื้อของเป็นประจำนะคะทุกคนส่วนที่เที่ยวนะคะทุกคนก็เออเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามีที่ไหนบ้าง
ตรงนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นแถวบ้านนะคะ ลักษณะก็เหมือนหอเอ็นพิซซ่านะคะกู
ก็เหตุผลนะคะที่วันนี้นะกู๊ดมานั่งถ่ายบนเตียงเนาะเพราะว่าในวันนั้นอะวันที่ตัดสินใจกลับไทยอะเนี่ยกู๊ดก็นั่งอยู่บนเตียงอย่างเงี้ยแต่อาจจะไม่ใช่ผ้าปูนี้นะเป็นผ้าปูที่ที่กู๊ด insert รูปไปก่อนหน้านี้แล้วแล้วก็นั่งแล้วก็แบบก็คิดว่าแบบเออเราจะเอายังไงกลับไม่กลับ อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนส่วนเหตุผลนะคะที่ที่กูรู้สึกว่าโอเคกู๊ดอะ อยากจะกลับประเทศไทยเนาะตอนนั้นอะก็คือหนึ่งกูรู้สึกว่า เออแบบเหมือนตอนนั้นอะเราก็เพิ่งทำงานแบบเพิ่งเรียนจบแล้วก็ทำงานได้ประมาณปีนึงเนาะแล้วเราก็มาแบบมาเรียนเลยอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออแบบที่ไทยเรายังไม่มีอะไรเลยเรารู้สึกว่าเราอยากจะกลับไปสร้างอะไรบางอย่างแล้วเราก็กลับมาที่อเมริกาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบอยากที่จะอยู่ยาวๆเลยนะคะสิ่งที่อยากกลับไทยแล้วทำก็คือหนึ่งก็คือแบบเราอยากมีธุรกิจเล็กๆของเราที่แบบมันสามารถอยู่ตัว ได้โดยที่แบบว่าไม่มีเราอ่ะมันก็จะสามารถรันไปได้ เนาะแล้วก็ อย่างที่สองก็คืออยากจะมีบ้านเป็นของตัวเอง นะคะแล้วก็ อย่างสุดท้ายเลยนะคะทุกคนกูดก็ อยากที่จะมา จัดการเอกสารบางอย่างให้เรียบร้อยที่มันจำเป็นที่ต้องเป็นตัวเราเนี่ยแหละที่ที่มาทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าแบบเอออย่างที่บอกไปว่ากูอยากจะทำอะไรบ้างนะทุกคนกูก็คิดว่าจริงๆอะมันคงใช้เวลาไม่นานมาก เนาะแล้วก็เราก็จะบินกลับไปอยู่อเมริกาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่นานมากตอนนี้ก็กลับมา <laughs> ห้าปีแล้วนะทุกคนแล้วก็แบบเฮ้ยทุกอย่างมันก็แบบจริงๆแล้วอะสามอย่างที่กูพูดมามันก็แบบสำเร็จแล้วนะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะมีแบบบางอย่างอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่แบบเราก็ได้ทำในสิ่งที่เราแบบว่าอยากทำจนสำเร็จแล้วนะทุกคนแล้วก็ เอ่อ อี พี ต่อๆไปนะคะก็อยากอยากจะมาแบบเหมือนบอกเล่าต่างๆอย่างเช่นบ้านนะถ้าทุกคนอยากดูว่าแบบว่า home tour เป็นยังไงก็คอมเมนต์มานะคะหรือว่าแบบกูนะคะทำอาชีพอะไรบ้างอันเนี้ยกูอยากจะทำเป็น episode แบบอายุน้อยร้อยอาชีพ เดี๋ยวทุกคนไปเดี๋ยวทุกคนเอาไปไปติดตามดูนะว่าอายุน้อยร้อยอาชีพมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงแล้วแบบเฮ้ยเราอ่ะกูอะทำมาถึงร้อยอาชีพจริงหรือเปล่านะคะเออ แล้วก็ เออเรื่องของอเมริกาทุกคนมันยังไม่จบแค่นี้แน่ๆนะคะยังไงนะคะกูก็จะพยายามแบบ กลับไปอีกให้ได้นะทุกคนถึงมันจะยากนะคะแต่ก็จะแบบพยายามแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะรอแล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ มาลืมมาติดตามกันนะคะบ๊ายบาย subscribe ด้วยนะ subscribe บาย